9ครับพาไปหาคุณ
เลข9 ครับเลข 9ถ้าเกิดเลข9คือในการสร้างศูนย์ฟอกไตของทางวัดศรีทอง เพื่อประโยชน์ของทางชุมชนนะครับ โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ วัตถุประสงค์ของทางทีแม็กนะครับเลยนะครับ ดูแล้วพวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันก็ถือว่าเป็นส่วน
โอ้โห
ไปกำหนดแล้ว
พนักงานท่านใดว่างนะครับชูมือด้วยพนักงานท่านใดว่างเดินเข้ามาเลยครับใครได้บัตรแล้วเดินเข้ามาเลย
เราโอ้โห
นี่งานประจำปีวัดศรีสะทองนะคะ
ยืนกระจายกันนิดครับยืนกระจายกันนิดนึงนะครับรางวัลออกเรื่อยๆนะครับรางวัลออกเรื่อยๆใช่นะครับ
ออกเรื่อยๆนะครับท่านใดว่างชูมือขึ้นมาพนักงานท่านใดว่างชูมือขึ้นมา
แล้วอีกอย่างนะครับรางวัลเราไม่มีกั๊กนะครับอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะครับอยู่ทั้งหมดแล้ว
เราใส่ไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านนะครับว่าท่านจะ ได้รางวัลใหญ่หรือรางวัลเล็กก็อย่าไปคิดว่ารางวัลเล็กเรามาทำบุญร่วมกันนะครับอย่าไปคิดมากนะครับการทำบุญบุญกุศล
ครับอาจารย์ครับแนะนำโปรโมชั่นอีกทีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจับกันแล้วเดี๋ยวเผื่อยังไม่มีใครรู้
โอเคโปรโมชั่นนะครับก็เกิดท่านซื้อ300 บาทนะครับ300 บาทเราจะมีคูปองให้ลุ้นโชคชั้นที่ 2 พบ
ชั้นที่ 2 iPhone 15 iPhone 15
iPhone 15 เดี๋ยวดูเลยนะครับพรุ่งนี้แล้วเราจะโทรไปหาท่าน ท่านต้องรับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
แล้วเบอร์โทรที่โทรไปนี้จะมีด้วยกัน3ท่านด้วยกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเบอร์โทรท่านใดท่านหนึ่งของฝ่ายบริหารของทีแม็ก
ได้
ครับผม
นะครับเราก็รอรับด้วยเราไม่ใช่ call center นะครับท่านอย่ากลัว เราไม่แจ้งว่าของท่านอยู่เชียงรายของท่านอยู่ที่สถานีตำรวจนี้
อ่า
ท่านติดแบล็คลิสต์ตรงนี้ไม่ใช่เราโทรมาเราโทรสดๆบนเวที
ใช่
นะครับท่านอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ให้มารับได้
ถ้าท่านไม่รับเราก็ขออนุญาตจับใหม่
ใช่นะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตจับใหม่เลย
ครับผมประมาณนั้นนี่คือข้อตกลงที่เราร่วมกันทำบุญในวันนี้นะครับก็ตอนนี้
อ้าว
เหลือน้อยเต็มทนแล้วครับ
ด้านหน้านี่คึกคักกันน่าดูเลยครับตอนนี้บัตรเหลือไม่เยอะแล้วนะ
ไม่ได้สีชมพูหมดเลย
แล้วก็น้องๆพนักงานโอ้ทำงานได้อย่างเข้มแข็งมากปีนี้เอาโบนัสไป
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะ
10%
ขอด้วยได้ไหมยังไม่ได้
เราไปลุ้นตรงไหนอะ
อย่าเน้นเยอะดิ
ครับ
อาจารย์ครับ
นี่รางวัลเยอะ
อาจารย์จัด
ครับ
เลย
10% ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นรางวัล
โอ้
โอ้
ผม
โห
พูดเผื่อไว้ผมพูดไปกันแล้วผมพูดบ้าไปข้างใน
เปล่าเขาไม่ใช่เจ้านายผม
ไม่เกี่ยว เกี่ยวกับเราสองคน
เดี๋ยวเราสองคนเราพูดให้น้องๆพนักงาน นะน้องๆพนักงานอาจจะดีใจก็ได้ที่เราพูด นะเชิญเลยครับเชิญเข้ามาด้านในเลย
ไป20 บาทครับ20 บาท
แนะนำซื้อเป็นแพ็กเกจเลย300 บาท
ครับผมเพื่อจะลุ้นโชคชั้นที่ 2
300 บาท โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาละ เว้ย
เนี่ย
ประกาศทีไรรางวัลใหญ่มาทุกทีเลย
ผมบอกแล้วมากับเด็กๆเนี่ยจะได้ที่น้องน้องหนู
นะ
อันนี้ไปแกะตรงไหนลูก
พจมานเนี่ย หมายเลขที่ได้
อันนี้แกะตรงไหน
187ครับ187อยู่นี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 ่ข้างหน้าเลยนี่
นี่เอาละได้แล้ว
187เอาภาพถ่ายภาพหน่อย
เอาละเว้ย
คืนนี้แกะที่นอนเลยลูก
เอาละเว้ย บอกให้แม่ชื่นใจหน่อยดิว่าแม่ได้รางวัลอะไร
ว่าไงลูกอะไรลูกถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่ครับสงสัยต้อง
<laughs>
ฝึกแบบ ภาคเรือ
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นก็
อันเนี้ยฝั่งนู้นหมดเลยค่ะรอหนูแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูไปเอาของมาให้
ซี่โครงหักเลย ผมเมื่อคืนซี่โครงมันแย่เลย
คอแห้ง
คอแห้งงานทุ่งน้อยผมกับคุณต้อคืนแรกล่อซี่โครงแห้งเลย อะไรวะไอ้ปิงปองพาโชค
เอานะครับ
เลขไปฝั่งนู้นเลยนะคะ
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมทำบุญกับพวก
อันเนี้ย
อ่า
เราได้นะครับ
อันนี้เหรอคะ
อันเนี้ยค่ะไปตามเลขฝั่งนู้น
ณตอนนี้นะครับณตอนนี้รางวัลใหญ่เราออกเรื่อยๆนะครับเราออกทุกเบอร์ทุกรางวัล
โอ้ย
ตอนนี้
นะครับ
เดี๋ยวเราไปตามรางวัลกัน
บัตรเหลือน้อยแล้วนะครับบัตรเหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยแล้ว 2 3เหลือ 2,300แล้ว
โอ้โห
ลดลงมาเรื่อยๆครับลดลงมาเรื่อยๆตอนนี้
บัตรมาใน20 บาทเหมือนเดิมนะ20
ได้
บาทเหมือนเดิม
แต่แนะนำนะครับผมเดินมา
เดินมาเลยครับมา
โอ้หมายเลขดีซะด้วยหมายเลข101 101 นะ
ผมจะให้แม่มาซื้อผมก็ไม่กล้ากวน
หงอยๆนะพี่
มีสาวสวยด้วย
เมื่อวานยังคึกอยู่เลย
ไม่เดินตรงหาผู้จำหน่าย
เมื่อวานยังคึกอยู่เลยวันนี้
วันนี้ออกซ้ายออกขวา
อันนี้พามาเดินงานวัดนะงานวัดศรีสะทอง
เฮ้ย รอบนี้เดินตรง
อ๋อเหรอโอเค
คอยดู รอบนี้เดินตรงหาคุณนายแน่
นี่
เดี๋ยวดูก่อน
ออกร้านขายของเยอะมาก
เดี๋ยวรอเลยนะรอบนี้รอที่เลย มาเลยครับขยับเข้ามาด้านในเลยครับตอนนี้
มีแต่คนเลยเดินไปอ่ะ
พนักงานชูรู้ด้วยครับถือว่าชูมือไว้
นี่คนกำลังเยอะเลย
แล้วก็ตรงจำหน่ายบัตรนะครับตรงจำหน่ายบัตรเลยนะครับซื้อ
ตรงนี้ระบายสีก็มี
ใบละ
เป็นโซนๆเนาะ
20 บาท
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงเวทีไหม
ซื้อกัน เจอแล้วพวกเรากันแล้วคุณเนอ
จะเป็นเวที
ตอนนี้บัตรคร่าวๆนะครับบัตรคร่าวๆเหลือประมาณ 2,000 ใบ
ได้แล้ว ใส่
มี 13 รอลุ้นอยู่นะครับ
ก็ไม่ได้หยิบไม้มา ไปทางไหน
น้อยลงทุกที
คร่าวๆคร่าวๆ
ไปอีกแล้วครับไปด้านซ้ายขวามืออีกแล้วนะ
ของกินเต็มเลย ของกินเยอะมาก
ทำไมไม่เดินตรงหาคุณนะไปทางนู้นเลยนะ เดี๋ยวมันอีก300เดี๋ยวมันอีก
นะบางงานวัดนะวัดศรีสะทองนะคะตำบล ศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ของกินเยอะมากเลย ป้ามีไปถึงนู่นอ่ะใช่เห็นไหมงานใหญ่มากนะงานวัดศรีสะทอง ของขายเยอะเยอะ เออ เลือกไม่ถูกนะ ของกินเยอะเยอะเยอะมากเลยเนี่ย ทั้งร้านนะมีแต่ของกินเลย เรายังไม่ได้อะไรไปจับอันนี้มาได้แต่มาม่าเนาะ เยอะคนก็เยอะนะเดินเข้าไปไม่ได้นี่มันหลายโซนมันหลายโซน เดินครับเดินครับ ไหนอะ เราไปร้านที่มันนั่งกินได้มีไหมอะ เราไม่อยากกินเลยเนี่ยอันนี้ก็ไม่ใช่ ของกินเยอะเนาะ